สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละสามคู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยก เจ็ดสิบเจ็ด นะฮะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้ครับช่วงนี้เป็นช่วง FIFA Day นะครับพวกลีกใหญ่ๆเนี่ยก็หยุดลงแข่งวันนี้ผมก็เลยเอามาจากลีกรองๆนะครับเดี๋ยวนี้จะเหมามาจากทางลีกโทรฟี่ในอังกฤษทั้งสามคู่เลยคือคู่แรกไปที่เวลาเที่ยงคืนตรงไปดูลีกโทรฟี่ในกลุ่ม E กันครับไปดูน็อตเคาน์ตี้ครับจ่าฝูงจากลีกทูนะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางดาร์บี้เคาน์ตี้ทีมอันดับแปดจากลีกวันโดยคู่นี้เจอกันเกมล่าสุดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นดาร์บี้เอาชนะ สอง ประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับน็อตเคาน์ตี้ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับดูดีเลยนะครับเกมล่าสุดเสมอทางแบโร่มาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางดาร์บี้เคาน์ตี้ดีกว่าครับชนะสามเสมอสองไม่มีแพ้เลยนะครับเกมล่าสุดก็เล่นในลีกของพวกเขาเอาเอาเสมอกับทางเชลแนมมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับนักเขาที่ตรงกลางจะมีทางแมทธิวพาลเมอร์นะครับเป็น playmaker โดยหน้าเป้าจะเป็นทางเดวิดแม็กโรดิกครับส่วนทางดาร์บี้จะมีทางมาร์ตินแว็กฮอนส์นะครับตรงกลางโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเจมส์คอลลินครับก็ต้องบอกว่าน็อตเคาน์ตี้จ่าฝูงจากลีกทูแกร่งมากยามเล่นในบ้านนะครับชนะมาห้าจากหกเกมหลังแต่คุณภาพ ก็ต้องบอกว่าเป็นรองทางดาร์บี้อยู่หนึ่งดิวิชั่นแล้วนะครับเพราะทางดาร์บี้เคาน์ตี้เนี่ยอยู่ในช่วงเข้าฝักด้วยนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาหกเกมติดๆมาตรฐานภาพรวมสูงกว่าแล้วยิ่งมองไปที่ head to head นะครับเจอกับทางน็อตเคาน์ตี้มาสามเกมหลังสุด เป็นการมาที่นี่ทั้งสามเกมเลยนะครับเป็นการมาเยือนทั้งหมดก็บุกมาชนะได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นผมมองวันนี้น็อตเคาน์ตี้น่าจะสู้ได้ดีแต่ไม่น่าจะต้านไหวครับผมมองว่าดาร์บี้เคาน์ตี้จะบุกมาเฉือนเอาชนะได้สองประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองยังอยู่ในลีกโทรฟี่นะครับในเวลาตีหนึ่งทีนี้ไปที่กลุ่ม H กันครับไปดูแมนฟิลด์ครับทีมอันดับห้าจากลีกทูนะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางดอนคาสเตอร์ทีมอันดับยี่สิบจากลีกทูโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเนี่ยเสมอกันสองประตูต่อสองครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมครับแมนฟิลด์ดูแปลกๆนะครับชนะหนึ่งและเสมอสี่นะฮะไม่มีแพ้ครับแต่ชนะน้อยเหลือเกินเกมล่าสุดก็เสมอทางวิมเบิลดันมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางดอนคาสเตอร์เนี่ยชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้สต็อกพอร์ตมาหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับแมนฟิลด์นี่ตรงกลางจะเป็นทางเดวิดเคลเลอร์ดันส์นะครับเป็นปั้นเกมนะเป็น playmaker โดยหน้าเป้าจะเป็นทางวิลสวอนครับส่วนทางดอนคาสเตอร์ตรงกลางมีเซียนเวสต์บรูคครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางโมดูฟอลครับก็ต้องบอกว่าแมนฟิลด์อันดับในลีกสูงกว่าเยอะแถมเก่งในบ้านไม่แพ้ใครมาแปดเกมติดๆทุกรายการนะครับต้องมาเจอทางดอนคาสเตอร์ที่ช่วงอยู่ในช่วงที่ drop นะครับแพ้มาสองจากสามเกมล่าสุดจุดอ่อนคือการมาเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยแหละฮะแพ้ห้าจากหกเกมหลังสุดคิดดูแล้วกันครับ Head to Head เนี่ยก็เจอกันสี่เกมหลังก็แพ้ซะสามเพราะฉะนั้นดูแล้วนี้แมนฟิลด์ไม่น่ามีปัญหาครับน่าจะเปิดบ้านทุบเอาชนะดอนคาสเตอร์สบายครับสองประตูต่อศูนย์ครับคู่สุดท้ายยังอยู่ในลีกโทรฟี่นะครับเวลาตีหนึ่งครึ่งกลุ่ม E เหมือนคู่แรกนะครับไปดูเซลฟอร์ดครับทีมอันดับสิบสามจากลีกทูวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางสต็อกพอร์ตนะครับทีมรองจ่าฝูงจากลีกทูครับลีกเดียวกันนะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดสต็อกพอร์ตเอาชนะสองประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับเซลฟอร์ดในชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดเอาชนะครูอเล็กซานดรามาสี่ประตูต่อสองครับส่วนทางสต็อกพอร์ต โอ้แรงกว่าเยอะครับชนะมา ห้า เกมติดเลยครับ เกมล่าสุดก็ชนะดอนคาสเตอร์มา หนึ่ง ประตูต่อศูนย์อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ ไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับเซลฟอร์ดที่ตรงกลางจะเป็นทางเอเลียตวัตครับและหน้าเป้าจะเป็นทางแมตต์สมิธครับส่วนทางสต็อกพอร์ตตรงกลางโอดินไบลี่ครับแล้วก็หน้าเป้าก็จะเป็นทางลูอี้แบรี่ครับเกมที่แล้วกดไป สอง ประตูนี้ได้โอกาสต่อเนื่องนะครับก็ต้องบอกว่าเซลฟอร์ดมาดีเลยนะครับชนะมา สาม เกมติดๆกดไป แปด ประตู แต่ต้องมาเจอทางสต็อกพอร์ตที่แจ่มกว่าเยอะครับชนะมา หก เกมติดเกมเยือนก็ไม่มีพลาดครับชนะมา สาม เกมติด อยู่ในช่วงเข้าฝักและกำลังมั่นใจสุดๆ เพราะฉะนั้นโมเมนตัมแบบนี้น่าจะยังดำเนินต่อไปครับ ผมมองว่าสต็อกพอร์ตจะแรงต่อเนื่องด้วยการบุกมาเชือดเอาชนะทางเซลฟอร์ดได้ถึงบ้านเลย สอง ประตูต่อหนึ่งครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับลีกโทฟี่ทั้งหมดครับคู่แรกครับน็อตเคาน์ตี้ครับจะเปิดบ้านแพ้กับทางดาร์บี้เคาน์ตี้หนึ่งประตูต่อสองครับคู่ที่สองแมนฟิลด์ครับจะเปิดบ้านเอาชนะดอนคาสเตอร์สบาย สอง ประตูต่อศูนย์และคู่สุดท้ายครับเซลฟอร์ดจะเปิดบ้านแพ้กับทางสต็อกพอร์ตหนึ่งประตูต่อสองครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ